สัมผัสที่ 6 ของคุณคืออะไร วันนี้เราจะมาหาคำตอบไปพร้อมๆกันกับแบบทดสอบนี้ โดยกติกาคือให้เพื่อนๆเขียนคะแนนของคำถามไว้ในกระดาษตามตัวอย่าง และเมื่อตอบครบ ให้นำคะแนนที่ได้มาบวกกัน ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลย สำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่ก็อย่าลืมช่วยกันกดปุ่ม Subscribe กดไลค์และกดแชร์กันด้วยนะครับ 1. ธาตุในตัวคุณคืออะไร ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟ ธาตุโลหะ 2 คะแนน 0 คะแนน 4 คะแนน 3 คะแนน 1 คะแนน 2. คำใดต่อไปนี้ที่ตรงกับคุณมากที่สุด ใจเย็น น่าเชื่อถือ อดทน เงียบ ถูกควบคุม ว่องไว ง่ายๆ เชื่อมั่น ศรัทธา ยาก เคร่งครัด ละเอียดอ่อน ร่าเริง ชอบสังคม เป็นกันเอง 1 คะแนน 3 คะแนน 0 คะแนน 4 คะแนน 2 คะแนน 3. เลือกสีที่คุณชอบ สีเขียว สีเหลือง สีแดง สีฟ้า สีอื่นๆ 0 คะแนน 1 คะแนน 3 คะแนน 2 คะแนน 4 คะแนน 4. ประสาทสัมผัสใดที่คุณใช้มันมากที่สุด การชิม การฟัง การดม การสัมผัส การมอง 3 คะแนน 0 คะแนน 1 คะแนน 4 คะแนน 2 คะแนน 5. สัญชาตญาณคุณเหมือนสัตว์อะไร แมว นกอินทรี หมาป่า หมี เสือ 3 คะแนน 4 คะแนน 1 คะแนน 0 คะแนน 2 คะแนน 6. คุณกลัวอะไรมากที่สุด ภัยพิบัติ การสอบ การโกหก ผี ความตาย 0 คะแนน 3 คะแนน 4 คะแนน 2 คะแนน 1 คะแนน 7. คุณฝันถึงอะไรบ่อยที่สุด ความตาย บินได้ อยู่ในน้ำ วิ่งหนี ตกจากที่สูง 2 คะแนน 4 คะแนน 1 คะแนน 3 คะแนน 0 คะแนน ตอนนี้ให้เพื่อนๆบวกคะแนนของคำถามให้เวลา 10 วินาที ถ้าพร้อมแล้ว มาดูเฉลยกันเลย ถ้าคุณมี 0-5 คะแนน สัมผัสที่ 6 ของคุณคือ การถอดจิต เป็นการถอดจิตโดยทิ้งร่างเปล่าไว้ และท่องไปในที่ที่ร่างกายไม่ได้ตามไปด้วย หากคุณมี 6-12 คะแนน สัมผัสที่ 6 ของคุณคือ การอ่านอนาคตหรือเห็นภาพฉาย เป็นความสามารถในการรับรู้เหตุการณ์ได้ก่อนที่มันจะเกิดขึ้น คุณสามารถมองเห็นเหตุการณ์เหล่านั้นผ่านความฝันหรือในขณะที่ยังตื่น เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าปรากฏการณ์เดจาวูหรือลางสังหรณ์ ถ้าคุณมี 13-17 คะแนน สัมผัสที่ 6 ของคุณคือ อ่านความคิดคนอื่น คือการส่งพลังจิตเชื่อมต่อจิตกับคนอื่นได้ การอ่านใจและเห็นคำพูดในความคิดคนอื่น หรืออาจมีการส่งคำพูดจากความคิดของเราเข้าไปในสมองของผู้อื่นโดยตรงได้ หากคุณมี 18-23 คะแนน สัมผัสที่ 6 ของคุณคือ พลังจิตในด้านเชื่อมต่อ คือการสื่อสารกับสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตได้ พลังจิตประเภทนี้ทำงานร่วมกับจักระและออร่าเพื่ออ่านความรู้สึกจากบุคคลอื่น เพื่อทำให้ผู้อื่นรู้สึกสบายใจและได้รับการเยียวยาทางอารมณ์ ถ้าคุณมี 24-28 คะแนน สัมผัสที่ 6 ของคุณคือการพยากรณ์ ซึ่งศาสตร์เหล่านี้จะสามารถทำนายอนาคตและเปิดเผยสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตได้ และช่วยให้เข้าใจสถานการณ์ในปัจจุบันได้ดีขึ้น เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับแบบทดสอบของเราในวันนี้ สัมผัสที่ 6 ของเพื่อนๆคืออะไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้านล่างด้วยนะครับ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้เล่นกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ